เริ่มต้นในการใช้ชีวิตด้วยหลักธรรมบริหารจัดการองค์กรด้วยหลักธรรม ใช้ชีวิตทุกอย่างด้วยหลักธรรมหมดซึ่งเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ทำให้มีความสุขในปัจจุบันได้ แล้วก็ทำให้ วางหลายๆเรื่องในความทุกข์ในการใช้ชีวิต <coughs> ให้อยู่อย่างมีความสุขอาจจะบอกว่าคนรวยหลายคนใช้ชีวิตไม่ได้มีความสุขนะหลายคนใช้ชีวิตแบบมีความทุกข์ คนรวยหลายคนก็ใช้ชีวิตแบบมีความสุขแต่สุขใดในโลกล่ะมันจะเสมอด้วยความสงบไม่มีไงมันมีแค่อย่างเดียวคือความสงบสงบจากกามสงบจากพยาบาทสงบจากความเบียดเบียนนั่นน่ะคือความสงบที่แท้จริง สงบอยู่กับหลักธรรมะพระเจ้า แล้วใช้หลักธรรมนั้นน่ะเป็นตัวมาสงบความเลวความชั่วของตัวเอง เอาธรรมะนั้นมาสงบจิตสงบใจของตัวเองไม่ให้วิ่งเต้นไปตามกระแสโลกให้มันทวนต่อกระแสของความอยากได้อยากมีอยากเป็นของตัวเอง ก็ได้มีการคุยกันว่าช่วงแรกๆเวลาไปฝึกปฏิบัติก็ดีดดิ้นใช่ไหมมันดีดดิ้นมากเลยว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้นทำไมมันเป็นอย่างนี้มันดีดดิ้นไปอยู่ไปสักพักมันเริ่มคลายตัวพอเวลามันเริ่มสงบจากภาวะความวุ่นวายในโลกมันก็เริ่มเกิดปัญญาปัญญาตัวนี้ก็เกิดขึ้นเพื่อที่จะให้เรามีชีวิตต่อไปในทางโลกแต่เราจะมีชีวิตแบบมีความสุขในปัจจุบันเพราะเราสามารถดับความรู้สึกทุกข์ในใจด้วยการรู้จักปล่อยวาง ตามเหตุตามผลตามหลักสัจจะความจริงในโลกนี้ให้เกิดขึ้นได้นั่นน่ะคือมันประโยชน์ของหลักธรรม คำสอน ทีนี้ก็เห็นว่ามีโครงการจะอุดหนุนคนเนี่ยส่งไปฝึกปฏิบัติธรรม7 วันอะไรเงี้ยให้มีหลายคนไปก็ได้มีฟังโครงการมาซึ่งเป็นโครงการที่ดีเป็นโครงการที่ดีมากที่เราจะไปฝึกฝนอบรมตัวเองมีโอกาสในการพักสงบตัวเองให้มากขึ้นเริ่มต้นในการ พักจากความวุ่นวายจากกระแสของความอยากได้อยากมีอยากเป็นของตัวเองที่มากเกินไปลองไปสงบดูสิว่าถ้าเราสงบดูแล้วเนี่ยชีวิตเรามันจะ ดีขึ้นไหมเมื่อเราสงบแล้วเนี่ยไอ้ความดีดดิ้นในการอยากได้อยากมีอยากเป็นมันจะเบาลงหรือเปล่า พระเจ้าสอนว่าไอ้ตัวตัณหาคือความอยากเนี่ยความอยากนะมันเป็นต้นเหตุของความทุกข์ทุกเรื่องเลยถ้าเราไม่อยากเสียอย่างเดียวนะความทุกข์จะเกิดขึ้นกับเราไม่ได้เลยแต่เพราะมีความทุกข์ได้มันอยากอะมันอยากได้ในสิ่งนั้นมันอยากมีในสิ่งนี้มันอยากได้ไปหมดจึงนำมาซึ่งความเดือดเนื้อร้อนใจของเราในปัจจุบัน ไอ้จะถามว่าถ้าเราไม่อยากได้บ้านเราคงไม่ทุกข์เพราะบ้าน เราไม่อยากได้รถเราคงไม่ทุกข์เพราะรถเราไม่อยากได้สามีภรรยาเราคงไม่ทุกข์เพราะสามีภรรยาดังนั้นต้นเหตุจริงๆของความทุกข์มันเกิดจากความอยาก ไอ้ความอยากตัวเนี้ยมันนำมาซึ่งความยึดมั่นถือมั่น ก่อนหน้านี้เราไม่มีสามีภรรยา เราจะไม่ทุกข์ร้อนเพราะสามีภรรยาและเราจะไม่มีสามีภรรยาให้ยึดมั่นถือมั่นว่าเขาเป็นของเรา เมื่อไม่มีภรรยาภรรยานอกใจเราจะทุกข์ได้ไหมล่ะก็ไม่ได้ในเมื่อเราไม่มีภรรยา ใครไม่รู้นอกใจอ่ะมันไม่มีตัวตนให้นอกใจมันจึงเกิดความยึดมั่นถือมั่นในตัวบุคคลเนี้ยไม่ได้ ดังนั้นเมื่อเกิดความยึดมั่นถือมั่นไม่ได้เราจึงทุกข์ไม่ได้ความทุกข์จึงวิ่งเข้าหาเราไม่ได้เพราะเราไม่สร้างเหตุของความทุกข์แต่เมื่อเราไปมีความอยากได้ในสามีภรรยามาเป็นของฉัน เมื่ออยากได้แล้วเอามาเป็นของตัวเองทีนี้แหละไอเนี่ยของฉันละเวลามันจะนอกใจเราเราก็ทุกข์ใจเพราะไอ้สิ่งนี้แหละเราทุกข์ได้เพราะเราไปสร้างเหตุแห่งความทุกข์ให้เกิดขึ้นในชีวิตเราในปัจจุบันเกิดขึ้นได้นั่นแหละจึงนำมาซึ่งความเดือดเนื้อร้อนใจจะเป็นจะตายร้องไห้น้ำตาไหลเพราะไปสร้างกระแสของความทุกข์ให้เกิดขึ้นกับตัวเองแล้วคำถามเราทุกข์เพราะใคร หลายคนก็บอกว่าทุกข์เพราะเจ้ากรรมนายเวรหลายคนก็บอกว่าทุกข์เพราะว่ามีเทพเทวาดลบันดาลหลายคนก็บอกว่าทุกข์เพราะกรรมเก่าแต่ความเป็นจริงมันทุกข์เพราะเหตุปัจจัยด้วยการไปสร้างความอยากแล้วไปเกิดความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วนำสิ่งนั้นมาเป็นของตัวเองแล้วเราก็พูดว่าฉันเป็นเจ้าของคนนี้ฉันเป็นเจ้าของสิ่งนี้แล้วเมื่อไอ้สิ่งเนี้ยมันไม่สามารถตั้งมั่นคงดำรงอยู่ได้ตลอดไปวันหนึ่งมันจะเดินสู่ความเสื่อมอ่ะ ทีนี้ทุกข์ไหมล่ะมันก็ทุกข์เราไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เสื่อมได้เราไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่มันแตกสลายได้เราไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่มันจะเดินจากเราไปได้แล้วเราไปยึดว่ามันจะไม่มีวันเดินออกจากชีวิตเราไป ไอ้นี่แหละตัวนำมาซึ่งกระแสแห่งความทุกข์ แต่เพราะเราขาดปัญญา เราไม่สามารถมีโอกาสในการได้ยินได้ฟังได้สดับในคำของพระศาสดาของตัวเองมันจึงทำให้เราเนี่ยมีความไม่รู้ว่าไอเนี่ยมันคือกองทุกข์อย่างยิ่งจากการที่เราไปขวนขวายเอาสิ่งนี้มาเป็นของเราเอง มันจึงนำมาซึ่งความเดือดเนื้อร้อนใจและความทุกข์อย่างยิ่งในชีวิตเรา ถ้าเราไม่รู้ว่าไอเนี่ยมันร้อนแก้วเหล็กวางไว้แล้วมันไปตั้งไว้กับความร้อนใส่น้ำร้อนไว้ก็ได้ ด้วยความที่มันเป็นแก้วเหล็กหรือสแตนเลสเวลามันโดนความร้อนคลายตัวออกมาแก้วจะร้อนจี๋เลยใช่ไหม ถ้ามือไปจับทุกข์ไหมทุกข์ถ้าเราไม่รู้ว่าแก้วใบนี้มันใส่น้ำร้อนน้ำมันก็คือน้ำสีมันไม่ออกหรอกเราไม่เห็นปิดฝาไว้อีกควันก็ไม่เห็นเราไม่รู้อะไรเลยกับเกี่ยวกับแก้วใบนี้ไม่มีใครก็บอกเราหรือบางทีอาจจะมีคนบอกแต่เราไม่ฟังเตือนแล้วแต่เราไม่สนใจเพราะในขณะนั้นเราหิวกระหายน้ำเหลือเกินมีน้ำแก้วเดียวเรารู้ว่านี่คือน้ำเขาเตือนเราแล้วว่านี่คือน้ำร้อนแต่ด้วยความที่เราหิวกระหายหูมันดับไงความอยากอะความอยากในการดื่มน้ำแก้วนี้เพราะเราหิวกระหายมากคอมันแห้งผากไปหมดต้องกินเดี๋ยวนี้มันก็เปิดฝาเอาแก้วจับ ร้อนไหมย่อมร้อนนั่นแหละความทุกข์ได้ถึงตัวแล้วจากการที่เขาเตือนเราแล้วแต่เราไม่ฟัง เมื่อเรารู้แล้ว แต่ปล่อยไหมไม่ปล่อยเพราะฉันต้องการดื่มน้ำแม้จะร้อนแค่ไหนก็ตามแม้จะลวกปากแค่ไหนแม้จะลวกมือแค่ไหนฉันก็ต้องดื่มน้ำตอนนี้ให้ได้มันก็เลยจับ แก้วร้อนๆใบนั้นโดยไม่ปล่อยแล้วเอาน้ำร้อนลวกปากตัวเองเข้าไปเพราะความหิวกระหายอยากดื่มน้ำเพราะมองไม่เห็นโทษที่จะเกิดขึ้นจากน้ำร้อนนี้สุดท้ายมือจะลวก เมื่อไม่ยอมปล่อยเพราะต้องการดื่มน้ำมือก็จะค่อยๆไหม้เข้าไปเรื่อยๆไหม้หนังภายนอกเข้าถึงเนื้อเข้าถึงกระดูกเข้าถึงเนื้อเยื่อในกระดูกทุกเจียนตายหรือทุกถึงตายจากการที่ไม่ยอมปล่อยแก้วใบนั้นแล้วเอาลวกเข้าปากไปอีกดื่มเข้าไปอีกกินเข้าไปอีกความทุกข์ก็เกิดขึ้นเพราะอะไรมองไม่เห็นโทษว่าเมื่อเอาน้ำร้อนเข้าไปมันจะลวกปากลวกคอทำให้ไม่สามารถกินอย่างอื่นเข้าไปได้เมื่อกินอย่างอื่นเข้าไปย่อมทุกข์ร้อนเพราะสิ่งนั้นแม้สิ่งนั้นว่าเฮ้ยมันอาจจะสามารถกินเข้าไปแล้วมันจะดับทุกขเวทนาในการที่น้ำร้อนมันลวกคอเราก่อนได้เราก็เลยเอาไส้กรอกของที่นี่กินเข้าไปในคอเราก็เลยเอาผลิตภัณฑ์ของที่นี่กลืนลงไป พยายามจะรักษาแต่สุดท้ายการกลืนนั้นก็เจ็บปวดรวดร้าวจากเหตุปัจจัยอันต้นเหตุที่เราไม่ยอมฟังว่าน้ำมันร้อน นั่นนะการมองไม่เห็นโทษเพราะเราอะไรเราต้องการเสพแต่รสอร่อยตรงหน้าเพราะเราหิวกระหายต่อน้ำแต่ไม่สนใจว่าโทษที่เกิดขึ้นจะทำร้ายเราแค่ไหนก็ตาม ดังนั้นเราไม่ค่อยรู้จักต้นเหตุของความทุกข์ของตัวเอง เมื่อเราไม่รู้จักเหตุของความทุกข์ของตัวเองจึงนำมาซึ่งความทุกข์ร้อนใจอย่างยิ่งในชีวิตของเรา ในปัจจุบัน เวลาเราแก้เราเลยไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุ สุดท้ายเมื่อน้ำร้อนลวกครั้งแรกเสร็จ เป็นแผลกินอะไรก็ไม่อร่อยเพราะมันเจ็บปวดทรมานเดี๋ยวสักพักหนึ่งเริ่มหายก็ไปหากินน้ำใหม่เมื่อเกิดความหิวกระหายใครเตือนก็ไม่ฟังอีกทุกแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆจนเกิดความเคยชินนอนเนื่องในสันดานแล้วตัวเองก็อดทนกับความเจ็บปวดรวดร้าวแบบนี้แสนสาหัสมาตลอดสังสารวัฏอันยาวนาน เราเกิดแก่เจ็บตายในสังสารวัฏเนี่ยไม่จบไม่สิ้นเลยนะ เราเกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิดในสังสารวัฏอันยาวนานวันนี้ มาเกิดในฐานะของการเป็นมนุษย์เราก็เสพสิ่งมีความสุขในตลอดชีวิตเรา แต่เรารู้ไหมว่าเมื่อเราตายถ้าเราไม่ขวนขวายในการเดินออกจากการเกิด วันหนึ่งข้างหน้าเมื่อเราไปเกิดมันอาจจะไม่มีโอกาสในการมานั่งเกิดเป็นมนุษย์แบบนี้นะเราอาจจะไปเกิดเป็นสัตว์นรกที่ไหนก็ได้เราอาจจะไปเกิดเป็นเปรตที่ไหนก็ได้เราอาจจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานตัวใดตัวหนึ่งก็ได้หรือเราอาจจะไปเกิดเป็นเทวดาก็ได้ ถ้าเกิดในมนุษย์กับเทวดาก็ล่อตัวไปเพราะมันเป็นสุคติโลกสวรรค์อย่างน้อยเราปลอดภัยชั่วขณะหนึ่งแต่ตายจากมนุษย์หรือเทวดาอีกมีโอกาสไปอีกได้ไหมทุกขติมีโอกาสไปได้อีกไม่แน่นอนอนิจจังไม่เที่ยง แต่ถ้าเราไม่สามารถสร้างเหตุปัจจัยในปัจจุบันให้ตัวเองสามารถรอดพ้นจากสัตว์นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยได้ ถ้าเราไปเกิดเป็นเปรต ลอยไปในเวหาสลอยไปในอากาศร้องโหยหวนตลอดวันตลอดคืนมีเปลวไฟลอยจากอากาศโปรยลงมาที่ตัวของเปรตนั้นร้องโหยหวนตลอดวันตลอดคืนเปรตนั้นมีขนเป็นหอกมีขนเป็นดาบทิ่มแทงตัวเองตลอดวันตลอดคืนหอกดาบนั้นวิ่งขึ้นไปในอากาศลอยไปในเวหาสแล้วพุ่งตัวกลับมาแทงเปรตนั้นตลอดวันตลอดคืนร้องโหยหวนไม่มีหยุด คำถามคือตลอด24ชั่วโมงต้องเจอเหตุเพศภัยแบบนั้นทนไหวไหมกับทุกขเวทนาเหล่านั้นถ้าเราไม่สร้างเหตุปัจจัยด้วยการทำความเพียรภาวนาเผากิเลสเพื่อดับต้นเหตุของการเกิด ต้องดับต้นเหตุของการแก่ดับต้นเหตุของการตายดับต้นเหตุของการเจ็บป่วยได้ไข้ อาจารย์เข้ามาในบริษัทเขาก็พาอาจารย์ไปดูก่อนแล้วป้ายบริษัทแดงๆตรงนี้นะ ศีล อะไรนะลืมไปแล้ว องค์กรแห่งความดี
คิดดีพูดดีมีศีล
ศีลตัวแรกใช่ไหมที่เขียนไว้ในป้ายศีลแล้วก็ตามมาด้วยอะไรนะ คิดดีพูดดี ทำดี พวกเราท่องกันหมดเลยเรารู้ไหมว่านี่คืออะไร คิดดีพูดดีทำดีเรารู้ไหมว่าในพุทธศาสนาเราเรียกว่าอะไรเรียกว่ากุศลกรรมบท10กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมการคิดดีเรียกว่ามโนกรรมการพูดดีเรียกว่าวจีกรรมการทำดีเรียกว่ากายกรรม เนี่ยคือคุณธรรม ศีลมี5ข้อถูกต้องไหม ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรานี่คือศีล5เรียกว่าศีลศีลแปลว่าปกติปกติของความเป็นมนุษย์ทุกคนเนี่ยเรียกว่าปกติหมดในขณะที่เรานั่งในขณะเนี้ยแล้วเราตั้งเจตนาในการรักษาศีล5เนี่ยเรียกว่าปกติแล้วเพราะเราไม่ทำผิดแต่ในขณะนั้นยุงบินมากัดเรา เราผัวเขาให้ด้วยความเคยชินตีเข้าไปเรียกว่าผิดความปกติแล้ว ผิดปกติของความเป็นอะไรความเป็นมนุษย์เพราะใครทำผิดศีลห้าเรียกว่ากำลังก่อภัยเวรให้เกิดขึ้นแก่ตนเรียกว่าภัยเวร5ประการภัยเวร5ประการคือฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกดื่มสุราก็คือตรงข้ามกับคำว่าปกติคือตรงข้ามกับคำว่าศีลเรียกว่าทุศีล ผิดจากความปกติไม่มีความเป็นปกติของความเป็นมนุษย์ใครรักษาศีลห้าได้ตลอดแสดงว่ารักษาอัตภาพของความเป็นคนไว้ได้ แต่ใครทำมากทำบ่อยรักษาอัตภาพความเป็นคนไม่ได้แล้วกำลังเดินสู่นรกเดรัจฉานและเปรต ใครรักษาศีลห้ามากเป็นมนุษย์ได้ใครให้ทานมากรักษาศีลห้ามากเป็นเทวดาได้ ดังนั้นถ้าเราสามารถทำเหตุปัจจัยจะไปเกิดในสุคติไม่ไปทุคติแต่มันยังไม่พอศีลมันเป็นความประพฤติทางกายและวาจามันขาดใจ ใจมีอะไรบ้าง ไปดูในกุศลกรรมบท10กายกรรมการกระทำทางกาย3อย่าง3ข้อแรกของศีล5อยู่ในกายสุจริตที่เราบอกว่าการกระทำดีนะ1คือละเว้นจากการฆ่าสัตว์2ละเว้นจากการลักทรัพย์3ละเว้นจากการประพฤติผิดในกามนี่คือ3ตัวแรกของการกระทำทางกายสุจริต ทางวาจาล่ะวาจาดีเป็นยังไง4อย่าง1ข้อ1คือละเว้นจากการพูดโกหกคืออยู่ในศีลข้อ4ของศีล5อยู่ในตัวที่4ของกุศลกรรมบท10แต่มันแตกในกุศลกรรมบท10ออกมาละเว้นจากการพูดยุยงให้ชาวบ้านแตกกันละเว้นจากการพูดคำหยาบละเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ4อย่างนี่เรียกว่าวาจาสุจริตวาจาดี สองตัวสุดท้ายคือกายสุจริต3อย่างตัวนี้มโนสุจริตคือการกระทำความคิดทางใจ3อย่าง1มีความไม่โลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์สินสมบัติเงินทองของคนอื่นเขา2ไม่มีใจอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเบียดเบียนต่อบุคคลอื่น3ไม่มีความเห็นผิดจากหลักสัจจะความจริงของโลก กุศลกรรมบท10เนี่ยมันเพิ่มในเรื่องของมโนกรรมคือใจ 3ตัว แล้วตัวที่ใหญ่ที่สุดในกาย วาจาและใจเราคิดว่าอะไรให้ผลหนักที่สุด ใครว่ากายให้ผลหนักสุดยกมือขึ้น มีใครว่าวาจาให้ผลหนักมากที่สุดยกมือขึ้น มีเยอะด้วยใครว่าใจให้ผลหนักสุดเยอะมือขึ้นนี่ใจให้ผลอย่างให้โดยมากจะเป็นใจ พระเจ้าตรัสว่ามโนกรรมให้ผลหนักมากที่สุดคือใจ ถ้าเราไม่คิดพูดได้ไหม ไม่ได้ถ้าเราไม่คิดลงมือทำได้ไหมไม่ได้ดังนั้นมันเริ่มต้นที่มโนพระเจ้าจึงบอกว่ามโนกรรมเป็นตัวใหญ่ที่สุดให้ผลหนักที่สุดนึกคิดตรึกถึงสิ่งใดเดี๋ยวมันจะเป็นไปตามนั้น เราคิดจะขโมยบ่อยๆยืนมนสมมติเรากำลังทำงานขายของยืนมองเงินในเก๊ะ ใจมันเริ่มโลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์เขาแต่มันแค่คิดคิดทุกวันทุกวันทุกวันถ้าเราได้เงินตรงนี้ไปเราคงจะมีเงินไปใช้หนี้เนาะ ถ้าเรามีเงินตรงนี้เพียงพอเราคงจะมีชีวิตที่สุขสบายเนาะแต่นั่นใช่เงินเราไหมไม่ใช่เรากำลังโลภเพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์คิดทุกวันคิดทุกวันความเบียดเบียนในชีวิตตัวเองก็เพิ่มขึ้นทุกวันเพิ่มขึ้นทุกวันความเป็นหนี้สินก็เพิ่มขึ้นทุกวันความทุกข์ในชีวิตก็เพิ่มขึ้นทุกวันแล้วเราก็คิดอยากได้ทรัพย์ของเขาทุกๆวันวันหนึ่งจะเดินสู่การไปขโมยเงินเขามาไหม วันหนึ่งจะเดินสู่แน่นอนสุดท้ายแล้ววันหนึ่งมันเดินสู่การเบียดเบียนทรัพย์สมบัติมันก็จะควักเอาเงินในเก๊ะออกมาเป็นของตนเพราะมันเบียดเบียนตัวเองไม่ไหวแล้วอยากได้ทรัพย์ของเขาก็ควักมาเห็นไหมมันคิดซ้ำๆทุกวันจนนำมาเกิดความเคยชินแล้วก็หาเหตุผลด้วยอกุศลจิต หาเหตุผลว่าเอาไปได้เดี๋ยวค่อยเอามาคืนวันหลังก็ได้เดี๋ยววันไหนมีค่อยเอามาคืนเขายังจับเราไม่ได้หรอกอกุศลมันงอกเห็นไหมมันงอกทุกวันจนเกิดความเคยชินจนที่สุดมันลงมือกระทำกายกรรมเกิดขึ้นด้วยการลักทรัพย์ ของอันเป็นที่ไม่ใช่ของของตนเองเห็นไหมมโนกรรมมันเกิดตัวใหญ่ที่สุดพระพุทธเจ้าจึงให้ผลความสำคัญของใจมาอันดับแรก หลายคนบอกว่าอาจารย์ทำไมให้ทานช่วยคนเป็นหมื่นเป็นแสนอ่ะทำไมสู้ไม่ได้กับการที่นั่งสมาธิเพียงชั่วลัดนิ้วมือเดียวทำไมอ่ะช่วยคนต้องเยอะนะลงมือไปกระทำตั้งเยอะตั้งแยะแต่ทำไมนั่งหลับตานั่งสมาธิหรือลมหายใจเข้าออกทำไมได้กุศลมากกว่ามันดูไม่แฟร์ไงไม่รู้นะ แต่ความเป็นจริงมโนกรรมมันใหญ่ที่สุดอาจารย์ถามว่าวิ่งช่วยคนเป็นหมื่นเป็นแสนล้านคน แต่เราเริ่มต้นปฏิบัติที่ใจของตัวเอง อันนี้แหละมันประเสริฐสูงสุดเพราะอะไรมันเป็นการแก้ที่ต้นเหตุ อาจารย์ถามว่าถ้าเราเนี่ยเป็นคนที่ฆ่าสัตว์เป็นปะเป็นอาจินฆ่าสัตว์ทุกวันทุกซ้ำทุกซ้ำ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 ทุกวันเลย วันละ100 ตัว วันหนึ่งเราได้มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมะพุทธเจ้าแล้วเราเริ่มต้นกลับมาปฏิบัติที่ตัวเอง ถ้าเราเริ่มต้นเพียงคนเดียวนะแล้วเราฆ่าสัตว์เป็นประจำทุกวันวันละ100 ตัวแล้วเราเริ่มต้นเจริญอานาปานสติแล้ววันหนึ่งเรารู้สึกว่าเราต้องรักษาศีลห้าให้ได้เราจึงเริ่มต้นในการรักษาศีลห้า เราก็เลยละเว้นจากการปาณาติบาตคือการฆ่าสัตว์ เราคิดว่าสัตว์ที่เคยล้มตายต่อเราเนี่ยวันละ100ตัว100ตัว100ตัว ไปตลอดอีก10ปี20ปีข้างหน้าถ้าเราไม่เคยได้ยินได้ฟังธรรมเราก็จะฆ่าต่อไปเรื่อยๆถูกต้องไหมเราไม่คิดจะกลับมาปฏิบัติที่ตัวเองแต่ในปัจจุบันเรากลับมาเริ่มต้นรักษาศีลห้าณวันนี้เราจึงยุติการฆ่าสัตว์ สัตว์ที่จะล้มตายเพราะเราอีกเป็นล้านตัววันนี้ยุติการตายเรียบร้อยแล้ว จบไหมจบเลยเพราะมันเริ่มต้นแก้ไขที่ตัวเราเองสัตว์ไม่ล้มตายเพราะเราอีกหลายตัวดังนั้นถ้าเราทุกคนช่วยกันรักษาศีลห้าสัตว์จะในโลกจะล้มตายไปขนาดไหนเราจะเลิกฆ่าสัตว์เริ่มต้นที่ตัวเราคนเดียวไม่ต้องไปเริ่มต้นที่คนอื่นนะถ้าพวกเราทุกคนเนี่ยฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหกดื่มสุราเอาทุกคนนี้เลยนะไม่ต้องไปข้างนอก ถ้าเราทำผิดศีลห้าทั้งหมดแล้วทุกวันเนี้ย ทุกคนในวันนี้มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังแล้วเกิดความละอายชั่วกลัวบาปขึ้นแล้วเริ่มต้นในการรักษาศีลห้าในวันนี้เป็นวันแรก เราคิดว่าคนที่เคยโดนเราเบียดเบียนเป็นประจำวันนี้จะยุติการเบียดเบียนหรือยังย่อมยุติแล้วคนเหล่านั้นจะมีความสุขมากมายมหาศาลขนาดไหนเราจะคืนชีวิตให้กับสัตว์มากมายขนาดไหนเราจะคืนการเบียดเบียนด้วยการไปฉ้อโกงฉ้อฉลลักทรัพย์คืนเงินให้บริษัทเขามีเงินต่อไปในการที่เราไม่ไปหยิบฉวยของเขามาหรือไม่ไปหยิบฉวยขโมยคนของเงินในบ้านของคนในบ้านใดบ้านหนึ่งมาเราจะช่วยเหลือชีวิตเขาให้เขาเอาเงินเอาทรัพย์ตรงนั้นไปใช้ในชีวิตของเขาเนี่ยมากขนาดไหนเราไม่ประพฤติผิดในกามด้วยการไม่ไปเอาสามีภรรยาของคนอื่นมาเป็นของตัวเองเราจะทำให้ครอบครัวของเขาเหล่านั้นประสบความสุขมากมายมหาศาลขนาดไหนเราละเว้นจากการพูดโกหกได้ในวันนั้นในวันนี้จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการสร้างให้คนเนี่ยไม่เบียดเบียนเดือดร้อนเพราะการโกหกด้วยคำไม่จริงของเราที่ทำให้เขาเนี่ยปิดกั้นต่อการรู้ความจริงนั้นได้มากมายขนาดไหนเมื่อเราละเว้นจากการดื่มสุราได้เราจะสามารถสร้างเหตุสร้างปัจจัยในการทำให้สังคมเนี่ยไม่เดือดเร้อนเพราะเราขาดสติประมาทจนนำไปสู่ความตายของคนอื่นหรือแม้แต่ความตายของตัวเองได้มากมายขนาดไหนนั่นแหละมันจึงเป็นการหยุดติวิบากกรรมทั้งหมดด้วยตัวเราเองเพียงคนเดียว พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าถ้าคนทั้งโลกเนี่ยยุติการรักษายุติการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติในกามพูดโกหกดื่มสุราทั้งหมดได้ โลกจะไม่มีใครทำผิดศีลห้าการเบียดเบียนเดือดร้อนเกิดขึ้นในสังคมจะไม่มี ยุคนี้เป็นยุคที่ทุกคนปรารถนากันหมดเลยคือยุคของพระศรีอริยเมตไตรทุกคนจะมีศีลห้าประตูบ้านเนี่ยไม่ต้องล็อกกันเลยเพราะทุกคนจะไม่มีใครทำผิดศีลเมื่อไม่มีใครทำผิดศีลมันจึงไม่ต้องหวาดระแวงต่อสิ่งใดเพราะไม่มีใครเบียดเบียนเดือดร้อนแก่กันและกัน ดังนั้นการเรียนธรรมะการศึกษาธรรมะเพื่อฝึกปฏิบัติตนไม่ใช่เพื่อฝึกปฏิบัติคนอื่นเมื่อเราปฏิบัติตนเองดีแม้คนอื่นไม่ดีเขาจะเบียดเบียนร้อนเบียดเบียนเดือดร้อนเราแค่ไหนถ้าเราตั้งสติสัมปชัญญะแก้ไขที่ตัวเองได้คนอื่นจะยุติเหตุปัจจัยของการเบียดเบียนตัวเรา เราเนี่ยไม่เบียดเบียนคนอื่นทำไมคนอื่นถึงยังเบียดเบียนเราอยู่มันเป็นวิบากกรรมเก่าที่เราเคยทำไว้ในอดีตมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ก้มหน้ารับผลของมันไปหน้าที่เรามีสติสัมปชัญญะขวนขวายแค่ในปัจจุบันก็พอ ถ้าเราเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเองได้คนอื่นรอบตัวเราจะเปลี่ยนแปลงหมดก่อนเราจะเปลี่ยนแปลงสามีภรรยาของเราเองสามีภรรยาที่อยู่กับบ้านเราเนี่ยเราพยายามบอกเธอไม่ทำแบบนี้ทำไมเธอไม่ทำแบบโน้นทำไมเธอไม่ทำแบบนั้นก่อนที่เราจะเปลี่ยนแปลงเขากลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนไหมลองเลิกบ่นดูซิ ลองสงบปากสงบคำตัวเองดูได้บ้างหรือเปล่าเราบอกเขาว่าทำไมไม่ทำอย่างนี้เขาก็บอกว่าทำไมเธอบ่นอย่างนี้ลองหยุดปากตัวเองลองดูก่อนได้ไหมว่าทำได้หรือเปล่าถ้าทำได้ เขาก็จะทำได้ถ้าเราหยุดบ่นเขาอาจจะยอมทำก็ได้นะบางทีมันต้านกันอ่ะบ่นมากได้ทำไมได้เดี๋ยวกูทำมันเป็นอย่างนี้บางทีความเป็นสามีภรรยากันมันเป็นอีโก้ต่อกันอ่ะมันไม่ยอมมันไม่ลงให้กันอ่ะสุดท้ายมันเป็นไงเบียดเบียนเดือดร้อนซึ่งกันและกันทะเลาะกันทิ่มแทงกันด้วยวาจาแห่งหอกปากเห็นไหมมันเบียดเบียนเดือดร้อนกันดังนั้นการรู้ธรรมะนี้ดีที่สุดคือกลับมาแก้ไขด้วยตัวเองดังนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนอะไรก็แล้วแต่พระองค์ไม่เคยแก้ไขใครเลยให้เราแก้ไขด้วยตัวเองการได้ยินได้ฟังการไปฝึกอบรมฝึกฝนตัวเองเพื่อปฏิบัติตามธรรมให้สมควรแก่ธรรมนั้นการปฏิบัติตามธรรมนั้นจุดประสงค์มุ่งหมายเดียวคือแก้ตนเอง